Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News หมอระวี ยกเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญศึกซักฟอก เตือนสส.ต้องโหวตโดยยึดประโยชน์ของชาติ แซะอย่าฟังแต่ความแค้นส่วนตัวของหัวหน้าพรรค นายแพทย์ระวีมาศฉมาดล สส.พรรคพลังธรรมใหม่ หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ โพสต์ Facebook ระบุว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ มีคำถามว่า สส.ที่ประชาชนต้องการควรลงมติอย่างไร ตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ 2560 ระบุไว้ในหน้า 135 ว่า รัฐธรรมนูญ 2560 มีความมุ่งหมายเพื่อแก้ไขสภาพปัญหาการเมืองในระยะที่ผ่านมา ที่สส.ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนของประชาชนอย่างแท้จริงหากแต่เป็นตัวแทนพรรคการเมืองหรือเจ้าของพรรคการเมือง และมาตรา 114 ที่ระบุชัดเจนว่า สส.และสว.ย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมาย หรือความครอบงำใดๆ และต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และความผาสุกของประชาชนโดยรวม โดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์รวมถึงมาตรา 115 ที่ระบุให้สส.และสว.ต้องปฏิญาณตนก่อนรับหน้าที่ว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน นายแพทย์ระวีกล่าวต่อว่า จะเห็นได้ว่าจากเจตนารมณ์มาตรา 114 มาตรา 115 ของรัฐธรรมนูญ 2560 ระบุไว้เป็นการยืนยันว่ารัฐธรรมนูญต้องการให้สส.ทุกคนมีอิสระไม่มีการครอบงำจากนายทุนพรรคให้สส.ทุกคนโหวตโดยยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ถ้าฝ่ายค้านมีหลักฐานชัดเจนและรัฐมนตรีตอบคำถามไม่ได้สส.ก็ต้องโหวตคว่ำรัฐมนตรีคนนั้นแต่ถ้ารัฐมนตรีตอบคำถามได้ชัดเจน สส.ก็ต้องโหวตไว้วางใจ ไม่ใช่ยังไม่ได้ฟังการอภิปรายของฝ่ายค้าน ยังไม่ได้ฟังคำตอบจากรัฐมนตรี ก็ประกาศผ่านให้ก่อนแล้ว หรือต้องไม่โหวตตามความแค้นส่วนตัวของหัวหน้าพรรค โดยไม่ฟังคำตอบของรัฐมนตรีก่อนเลยผมขอเรียกร้องสส.พรรคร่วมรัฐบาลทุกคน ไม่ว่าพรรคเล็กหรือพรรคใหญ่ มายึดหลักการโหวตโดยถือผลประโยชน์ของชาติของประชาชนเป็นหลัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ